บรรยากาศการรับสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกและสมาชิกทั้งสี่เขตในพื้นที่สี่อำเภอเป็นไปด้วยความคึกคักมีทั้งผู้สมัครและกองเชียร์ที่ให้การสนับสนุนผู้สมัครมาให้กำลังใจที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกโดยมีการเตรียมความพร้อมในการรับสมัครณบริเวณลานรอบนอกอาคารอบจ.ได้มีการกางเต็นท์รอผู้สมัครแต่เช้าในขณะที่ผู้สมัครและกองเชียร์ผู้สมัครก็ได้เดินทางมากันแต่เช้าเช่นกันโดยฟังคำชี้แจงการดำเนินการการรับสมัครตามขั้นตอนที่ทางกกต.กำหนดไว้โดยเจ้าหน้าที่แต่ละฝ่ายได้ให้คำแนะนำเป็นอย่างดี เมื่อถึงเวลาผู้สมัครนายกอบจ.ที่เดินทางมาก่อนกำหนดมีจำนวนเจ็ดคนได้หารือถึงการเข้ายื่นเอกสารและไม่สามารถตกลงกันได้จึงมีการจับฉลากเรียงหมายเลขจากนั้นผู้สมัครนายกอบจ.ทั้งเจ็ดคนต่างก็ยื่นเอกสารต่อเจ้าหน้าที่ซึ่งคาดว่าผู้สมัครตัวเต็งซึ่งเป็นอดีตสวสสและคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่จะขับเคี่ยวกันในสนามแห่งนี้สำหรับจังหวัดนครนายกจะมีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้ง ยี่สิบสี่ เขตประกอบด้วยเมืองนครนายก สิบ เขตอำเภอบ้านนา หก เขตอำเภอองครักษ์ หก เขตและอำเภอปากพี สอง เขต การรับสมัครจะมีถึงวันที่ หก พฤศจิกายนนี้ สมบัติเนินใหม่ ราชนนท์เนินใหม่รายงาน นายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยที่บริเวณบ้านเลขที่ สองห้าสาม หมู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตำบลสโน อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายบุญประสงค์นวลสายหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษ นายสุริยาบุตรจินดานายอำเภอขุขันธ์นางมาริกาเกตกุลรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับและบรรยายสรุปทั้งนี้เหตุการณ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีได้เกิดอัคคีภัยทำให้ที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายทั้งหลังและทรัพย์สินอื่นๆได้รับความเสียหายมูลค่าประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนบาทโดยได้รับความเดือดร้อนหนึ่งครัวเรือนจำนวนสี่คนซึ่งเป็นบ้านของนายเที่ยงหงสาอายุ ห้าสิบสาม ปีซึ่งเป็นผู้พิการภรรยาประกอบอาชีพทำนาและค้าขายของเร่รายได้เฉลี่ยเดือนละประมาณ สี่พัน บาทต่อเดือนและในครั้งนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้อนุมัติเงินจำนวน สามพัน บาทในการจัดซื้อเครื่องครัวเครื่องนอนและมอบเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนนอกจากนี้มีหน่วยงานในพื้นที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในด้านต่างๆด้วย นอกจากนี้นายพัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษยังได้มอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวเด็กชายนันทวัฒน์ตังอินที่ประสบภัยจากการพลัดตกน้ำบริเวณห้วยสโลกตำบลสโนอำเภอขุขันธ์เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาอีกด้วย บุญทันทุศรีวันรายงาน บรรยากาศวันแรกของการรับสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกสภาอบจ.ปราจีนบุรีมีผู้เข้าร่วมสมัครเป็นจำนวนมากและหนึ่งในผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีในช่วงเช้าเป็นหญิงชื่อนางกิตกมลแพงศรีเป็นข้าราชการบำนาญอดีตพยาบาลโดยพรรคก้าวไกลส่งเข้าชิงตำแหน่งมาสมัครเป็นรายแรกส่วนรายที่สองคือนายกิติพรภาคเพียรศิลป์ซึ่งเป็นอดีตสสจังหวัดปราจีนบุรีโดยพรรคเพื่อไทยส่งเข้าชิงตำแหน่งเช่นกัน ส่วนในช่วงบ่ายมีผู้สมัครคนที่สามคือนายสุนทรวิลาวัลย์เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและยังเป็นอดีตสสอีกหลายสมัยของจังหวัดปราจีนบุรีนอกจากนี้ยังมีผู้สมัครสจเดินทางทยอยมาสมัครกันเป็นจำนวนมากจึงทำให้วันแรกของการสมัครบรรยากาศดูคึกคักโดยการรับสมัครนั้นจะมีถึงวันที่หกพฤศจิกายนนี้ ชัชวาลสิริปิ่นรายงาน ศิษยานุศิษย์ร่วมพันคนแห่เข้าร่วมพิธีประชุมเพลิงสรีระสังขารท่านกงเตืองเตชะปัญโยเทพเจ้าสองแผ่นดินซึ่งละสังขารสิริอายุเก้าสิบหกปีสามสิบสองพรรษาซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งภาคตะวันออกสองแผ่นดินไทยกัมพูชา โดยมีประชุมเพลิงสรีระสังขารเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมาณเมรุลอยชั่วคราววัดคลองจากตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด หลังจากได้ละสังขารอย่างสงบที่โรงพยาบาลตราดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบนาที โดยมีนายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีทอดผ้าไตรวังสกุลและพระบุรเกตธรรมรณรงค์เจ้าคณะจังหวัดตราดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พิจารณาผ้าไตรวังสุกุลวางดอกไม้จันทร์ตามด้วยคณะสงฆ์และสามเณรจากนั้นมีนายพีระการุณในอำเภอคลองใหญ่พร้อมหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนและศิษยานุศิษย์ตลอดจนพุทธศาสนิกชนที่เคารพศรัทธาร่วมพันคนได้ทยอยเข้าร่วมวางดอกไม้จันทร์และรับวัตถุมงคลของท่านกงเตืองเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยโดยบรรยากาศขณะประชุมเพลิงสรีระสังขารของเตืองเตชะปัญโยเทพเจ้าสองแผ่นดินมีศิษยานุศิษย์ทั่วสารทิศเดินทางเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก วิเชียร ม่วงศรีรายงาน นายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นประธานเปิดศูนย์ดิจิทัลชุมชนวิทยาลัยชุมชนพังงาโดยมีนางสาวอัจฉรินทร์พัฒนพันชัยปลัดกระทรวง ดี อี เอส คณะผู้บริหารกระทรวงและหน่วยงานในสังกัดเข้าร่วมงานที่วิทยาลัยชุมชนพังงาตำบลบ่อแสนอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาและมีนางกันตะวันตันเสถียรสสพังงาพร้อมกับนางสาวประภัยพุกงามสถิติจังหวัดพังงานายจำรัดขนาดผลผอ.วิทยาลัยชุมชนพังงาผู้นำท้องถิ่นและประชาชนร่วมให้การต้อนรับเป็นจำนวนมากโดยภายในศูนย์ทางรัฐมนตรีได้พบกับคุณยายวัยเจ็ดสิบแปดปีซึ่งเป็นนักศึกษาสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นซึ่งเพิ่มเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ซึ่งทางรัฐมนตรีได้สอนในท่องโลกอินเทอร์เน็ตซึ่งคุณยายบอกว่าตั้งใจมาเรียนเนื่องจากลูกชายจะลงสมัครนายกอบต.จะได้นำความรู้ไปช่วยลูกชาย สำหรับศูนย์ดิจิทัลชุมชนแห่งนี้จัดตั้งขึ้นทดแทนศูนย์เก่าที่ถูกเพลิงไหม้เมื่อหลายปีที่ผ่านมาโดยมีกลุ่มผู้ใช้งานเป็นเด็กเยาวชนนักศึกษาประชาชนและกลุ่มแม่บ้านที่ส่วนใหญ่มีอาชีพหลักคือเกษตรกรรมประมงและรับจ้างเป็นหนึ่งในศูนย์ดิจิทัลชุมชนตามแผนการนำร่อง สองร้อยห้าสิบ แห่งที่มีการปรับรูปแบบการให้บริการศูนย์ให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่รวมทั้งส่งเสริมการใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่องทุกวันเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนในชุมชนเช่นวันเสาร์วันอาทิตย์มีการอบรมการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตให้กับประชาชนโดยทั่วไป ทางด้านนายพุทธิพงษ์ปุณการกล่าวว่ากระทรวง ดี อี เอส ผลักดันให้เกิดศูนย์ดิจิทัลชุมชนทั่วประเทศโดยมีการจัดตั้งไปแล้ว สองร้อยห้าสิบ ศูนย์และจะตั้งให้ครบ ห้าร้อย ศูนย์ทั่วประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ที่ผ่านมานั้นอุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์มีการซื้อเครื่องใหม่ประจำศูนย์แต่เมื่อเครื่องเสียไม่มีใครดูแลซ่อมแซมเมื่อเข้ามาดูแลกระทรวง ดี อี เอส จึงให้แนวทางการใช้ระบบการเช่าอุปกรณ์เพื่อเวลาที่เครื่องเสียนั้นจะมีพนักงานเจ้าหน้าที่เข้าไปซ่อมแซมให้ทันทีเพื่อเป็นการตอบสนองนโยบายการบริหารจัดการงบประมาณให้เกิดความคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพมากที่สุด ขอให้ประชาชนในชุมชนเข้ามาใช้ศูนย์ดิจิทัลชุมชนให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองครอบครัวและชุมชนให้มากที่สุด กรเกตพรหมทองรายงาน